สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะวันเสาร์แล้วนะคะ มาสวัสดีตอนเช้าค่ะสำหรับทุกๆคนเลยนะคะ ไม่ทราบว่าทุกคนตื่นนอนกันหรือยังคะวันนี้นะคะวันเสาร์ที่ สามสิบ กันยานะคะ สองห้าหกหก นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะใครที่ยังไม่ตื่นลุกขึ้นจากที่นอนได้แล้วนะคะ วันนี้ก็แวะมาทักทายเพื่อนๆนะคะ ในช่องเนยแปดแปดนะคะ ในช่องต่อๆนะคะ ก็ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ เพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ ที่กด หัวใจ นะคะ กดติดตาม กดแชร์ กดคอมเมนต์มาให้นะคะ ของเนยนะคะ ใกล้แล้วค่ะเพื่อนๆ ใกล้ครบพันแล้วนะคะ อีกนิดเดียวพันแล้วดีใจจังเลยค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณทุกแรงทุกกำลังใจนะคะ ที่ มอบโอกาสดีๆให้นะคะ ที่เข้ามากดติดตามกดหัวใจกันนะคะ แล้วก็กดแชร์กดคอมเมนต์นะคะ ก็ขอขอบคุณ เพื่อนๆจริงๆนะคะ จากใจจริงเลยนะคะ แล้วก็ เป็นอะไรที่ว่าครั้งนี้นะคะที่เข้ามากดติดตามมีประสิทธิภาพมากเลยค่ะ ที่เพื่อนๆเข้ามากดติดตามให้ในครั้งนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณจากใจจริงๆนะคะ ไม่ทราบว่าตอนนี้ทุกคนตื่นนอนกันหรือยังคะ เป็นไงกันบ้างนะคะ วันนี้นะคะก็แวะมาทักทายเพื่อนๆ แวะมาขอบคุณเพื่อนๆ ไม่มีอะไรมากเลยค่ะ ขอบคุณด้วยนะคะ แล้วก็ขอฝากกดติดตามอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วเนยก็จะมีคลิปนะคะ มาพูดคุยกับเพื่อนๆทุกๆวันเลยนะคะ เพื่อให้เปิดการมองเห็นกับทาง TikTok แล้วเนยก็จะมาพูดคุยกับเพื่อนๆแบบนี้ทุกๆวันนะคะ ก็รบกวนฝากเพื่อนๆกดติดตามเนยนิดนึงนะคะ กดแชร์กดคอมเมนต์เข้ามานะคะ ใครที่กดติดตามกดแชร์คอมเมนต์เนยเข้ามาเนยก็ต้องขอขอบคุณจากใจจริงๆนะคะ มาค่ะวันนี้นะคะเนยก็จะมา ตัวนี้เลยค่ะ ตัวบัฟโรเซ่นะคะ บัฟโรเซ่นะคะ ตัวนี้ก็คือผลิตภัณฑ์บัฟโรเซ่นะคะ ของบริษัท บริสนะคะ ที่เนยเข้ามาเป็น partner กับเขานะคะ เป็นง่ายๆเลยนะคะ ใครที่อยากจะมีแอปนะคะ เป็นของส่วนตัวแอปนะคะ เป็นของส่วนตัวเลย เป็นเจ้าของแอปนะคะ ก็สามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้ใน App Store กับ Play Store นะคะ แล้วทุกคนก็จะมีแอปเป็นส่วนตัวเลยนะคะ แล้วก็ถ้าโหลดแล้วเนี่ย ทุกคนสามารถไปเอาอันนี้มาทานได้เลยนะคะ บัฟโรเซ่เป็น เป็นคอลลาเจนนะคะ เป็นคอลลาเจนที่จะทำให้เรานะคะ มีผิวพรรณที่กระจ่างใสขึ้นนะคะ ตัวนี้เขาน่ารักมากๆเลยนะคะ เขามาในรูปของ softgel นะคะ softgel ก็คือเขาจะช่วยดูดซึมนะคะ คอลลาเจนนะคะ เข้าไปในร่างกายของเราอะค่ะ ได้ดีมาก เนี่ยค่ะ ทุกคนเห็นไหมคะ เขามาเป็นแบบ softgel เป็นรูปหัวใจอย่างนี้เลยนะคะ นี่ที่เนยบอกอะค่ะ มันน่ารักมากเลยทุกคนดูสิ เห็นไหม เป็นรูปหัวใจน้อยๆอย่างนี้เลย เดี๋ยววันนี้จะมาทานตอนเช้านะคะ ตอนนี้ท้องว่างๆยังไม่ได้ทานอะไรเลยเนาะก็ขอทานสองเม็ดแล้วกันนะคะ เพราะว่าเรายังไม่เคยทานตัวนี้ก็อยากที่จะให้เขาไป ในร่างกายเรานะคะ เข้าไปปรับสมดุลใครที่มีฝ้ากระจุดด่างดำก็ลองลองไปกด ในตะกร้ารับประทานดูนะคะ ขอทานก่อนนะคะ อืมทานง่ายค่ะ ก็วันนี้ไม่มีอะไรนะคะ ก็ขอฝากกดหัวใจกดติดตามด้วยนะคะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณมากค่ะ